สนับสนุนโดยรสใหม่ลองเลยเม็ดอมซิงค์พลัสเม็ดอมมีประโยชน์จากเกรเตอร์ไมเซปติกไมบาซิน
ตรงนี้คือถนนเฟื่องนครนะคะ เป็นถนนสายสั้นๆ แต่ว่ามีอะไรเยอะแยะมากมาย ส่วนทางนี้จะเป็นถนนราชบพิตรค่ะ หรือเราเรียกกันง่ายๆว่าถนนราชบพิตรนะคะ นี่แหละ วันนี้พามาถนนเฟื่องนครนะคะ ซึ่งเป็นถนนที่มีประวัติยาวนานทีเดียวค่ะ แล้วก็มีอะไรดีๆเยอะทีเดียวที่นี่ค่ะ ถนนเฟื่องนครสร้างมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่เลยทีเดียวค่ะ นี่แหละถนนเฟื่องนครค่ะ จากตรงนี้สี่กั๊กพญาศรีนะคะ แล้วก็ไปถึงนู่นเลยสี่กั๊กเสาชิงช้า ถนนสายสั้นๆแต่มีความสำคัญ ในกรุงเทพมหานครนะคะ ตรงนี้ถนนบ้านหม้อค่ะ เรื่องราวถนนในตำนานยังมีอีกเยอะแยะในกรุงเทพมหานครนะคะ แล้วก็ไม่ว่าโอป้าจะไปที่ไหนๆก็จะพาไปรู้จักกับถนนสายต่างๆค่ะ ทั้งในกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดนะคะ ไหนตรงนี้คือสี่กั๊กเสาชิงช้านะคะ เราจะเห็นถนนบำรุงเมือง แล้วก็ตรงนั้นเป็นถนนตะนาว ที่นี่ถนนเฟื่องนครค่ะ เป็นถนนที่สร้างขึ้นในครั้งสมัยรัชกาลที่สี่ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ ซึ่งก็ถนนเฟื่องนครเนี่ยสร้างในสมัยเดียวกันกับถนนเจริญกรุงบำรุงเมืองค่ะ ในหลวงรัชกาลที่สี่ พระราชทานนามให้พ้องกันว่าเจริญกรุงบำรุงเมืองแล้วก็เฟื่องนครนะคะ ที่นี่ค่ะเป็นถนนที่เรียกว่าคู่ขนานเส้นเป็นทางเส้นทางขนานกับคลองหลอดนะคะ ถ้าเริ่มต้นจากสี่กั๊กพญาศรี ฝั่งซ้ายของถนนก็คือวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ซึ่งเป็นวัดประจำรัชกาลที่ห้าค่ะ แล้วก็ด้านหลังก็คือกระทรวงมหาดไทย อาคารตึกแถวของถนนเฟื่องนครเนี่ยนะคะ เคยเป็นที่ตั้งสำนักพิมพ์เก่าแก่ที่มีชื่อเสียงค่ะ แล้วก็อาคารที่อยู่สองฟากของถนนเฟื่องนครเนี่ยเป็นสถาปัตยกรรมแบบไทยผสมตะวันตกนะคะ แล้วก็ในปัจจุบันนี้มีร้านอาหารหลากหลายมากมายทีเดียวค่ะ เดี๋ยวมากันค่ะ ตามโอป้ามาค่ะ
ถนนเฟื่องนครมีร้านนี้ ต้องแวะแล้วล่ะ หน้าตาดีทีเดียว มากันเลยค่ะ
มาแล้ว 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 ขึ้นมาหน่อย ขึ้นมาหน่อย วันนี้พามารู้จักกับถนนเฟื่องนคร แล้วก็เห็นโหที่นี่ร้านเยอะมากเลยค่ะ และที่น่าสะดุดตาสะดุดใจก็คือร้านนี้อิ่มในเมือง ซึ่งจริงๆแล้วมันก็มีประวัติมายาวนานนะ เพราะว่าที่เนี่ยเคยเป็นโรงพิมพ์เก่ามาก่อน แล้วเขาก็รีโนเวทเป็นร้านอาหารข้างล่างเป็นกาแฟค่ะ คาเฟ่ และขึ้นมาเนี่ยก็เป็นอาหารมีทั้งอาหารไทยแล้วก็อาหารอิตาเลียน วันนี้เราจะมาชิมที่น่าอร่อยกันค่ะ
วันนี้รู้จักกับถนนเฟื่องนครแล้วก็ไปละ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ โอ้ป้าหาเรื่องทุ่มตรงวันอาทิตย์ที่นี่ FM เก้าหนึ่ง Trafficpro แล้วพบกันค่ะ